เฮ้ย คืออึ้ง ขยับไปทางไหนก็ตามมาโฟกัส แถมกล้องสวยมาก รู้ไหมว่านี่งบแค่หลักพัน แต่เหมือนได้ผู้ช่วยคอยถือกล้องตามเราตลอดแบบนี้เลยเบนได้กล้องตัวนี้มาแล้วชอบมาก ขอมาป้ายยา นี่คือกล้องเว็บแคมตัวจิ๋ว OBSBOTMeetSE คือเล็กขนาดเนี้ยแต่ฟังก์ชันเยอะมาก เขามีโหมด AI Auto Framing ก็คือขยับไปทางไหนไม่ต้องกลัวหลุดเฟรมเลย เจ๋งปะพอมีโหมดนี้แล้วอะห้องไลฟ์สนุกขึ้นเยอะ ซูมง่ายมาก ไม่ต้องคอยคลิกเมาส์แค่ทำท่ามือแบบนี้ คือมันเลิศไปปะแล้วที่เบนชอบมากๆก็คือเขามี Beauty Mode จะปรับหน้าเรียว ผิวเนียนเติมลิปได้หมด ขึ้นไลฟ์ไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้ ประหยัดเวลามาก แล้วภาพคมชัดมากแบบ Full HD คือนี่เป็นเปิดไฟดวงเดียวเองนะ แต่กล้องชัดสวยมาก เหมาะกับสายไลฟ์สุดๆ เชื่อมต่อง่ายแค่เสียบก็ใช้งานได้เลย เขาจะมีสายมาให้พร้อมกับตัวแปลง USB และถ้าใช้งานร่วมกับโปรแกรมของเขาก็คือครบจบฟังก์ชันเยอะมากๆ ใช้งานได้ทั้ง Windows แล้วก็ Mac บอกเลยว่าตัวเนี้ยคุ้มมากๆ ในงบพันกว่าบาท แต่ได้ฟังก์ชันครบเหมือนมือโปร ไม่ต้องเสียค่าอุปกรณ์ไลฟ์เป็นหมื่น ตัวเนี้ยตัวเดียวจบเลย ถ้าใครสนใจพิกัดกล้องอยู่ในตะกร้านะ บอกเลยว่ากดไปไม่ผิดหวังแน่นอน